มะม่วงอกร่องดูไม่ยากนะคะ เวลาเขาแก่จัดดูยังไงก็สีจะนวลๆแบบนี้นะคะ นี่ คือลูกเนี่ยแก่จัดมากแล้วพร้อมที่จะสุกแล้วก็พร้อมที่จะหล่นลงมานะคะฐานิตแม่บ้านพอเพียงนะคะ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้มาเข้าสวนหลังบ้านกันนะคะ เรามาสอยมะม่วงอกร่องกัน เป็นมะม่วงอกร่องโบราณนะคะ สีเขียวด้วยเนาะ เวลาสุกก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ต้นสูงใหญ่เลยนะคะ แต่ปีนี้ไม่ค่อยดกเนาะ ก็จะสอยไปให้ คนรู้จักที่ อยู่กรุงเทพนะคะ ส่งไปให้เขาเนาะ ดูลูกค่ะ จริงๆแล้วหล่นมาทุกวันเลยอะ นี่คือในส่วนที่หล่นลงมานะคะ แล้วเขาก็สุกพอดีเลยกำลังกินเลยอะ แล้วปีนี้ หนอนไม่ลงด้วย ไม่มีแมลงเจาะนะคะ แต่ว่าถ้าหล่นลงมาด้านล่างแล้วอะ ด้วยความที่เขาหวานนะ มดคันไฟเจาะ นี่ค่ะ มันหวานมากเลย เนื้อด้านในจะเป็นสีเหลืองนะคะ เหมือนมะม่วงอกร่องสีทองเลย แต่ว่าเวลาสุกก็จะสีเขียวๆลักษณะนี้นะคะ เนี่ยนี่คือสุกแล้วนะคะ สุกงอมจากต้นเลย อร่อยมาก ก็จะมีลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ คละกัน บางลูกออกอมชมพูด้วย เห็นไหม อย่างเงี้ยอร่อย คนสอยก็จะเมื่อยคอสักนิดนึงนะคะ ถ้าเราไม่สอยลงมานะก็จะนี่หมดเลยอะแก่ แล้วก็สุกร่วงลงมา จะช้ำๆนิดนึงนะคะ ปีที่แล้วไม่ค่อยติดลูกเหมือนกัน เพราะว่าติดแล้งกันอะ แต่ปีก่อนๆนั้นน่ะดกมาก อันนี้เราไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะคะ อยู่ข้างบ้าน หล่นละ ช้ำเลย อันนี้จะส่งไปให้เพื่อน คนสอยมะม่วงน่ารัก <laughs> สวัสดีค่ะ ยุงเยอะ ฝนตกเมื่อวานฝนตกนะคะ อ้าว สอยต่อ ต้องหลบนะคะ เดี๋ยวมะม่วงหล่นใส่ คนสอยตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีใช้บันไดเป็นตัวช่วยละ ปีนเลยได้ไหมคะ ปีนต้นอะ หัวเราะ <laughs> คนสวนหัวเราะ โอ้ยุงเยอะมากเลย ฝนตกนะคะ ช่วงนี้ปีนี้เดือนเมษาฝนชุกมากเลยอะ คือไม่เคยเห็นมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย ปกติจะแล้งนะคะ เดือนเมษาเนาะ ร้อนแล้วก็แล้ง แต่ปีนี้อากาศดี ที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ แล้วก็ฝนตกดีดี ก็สวนของเราก็จะเขียวๆสักนิดนึงนะคะ
แล้วก็มีโควิด
แต่ว่ามีโควิดนะคะ เราก็กักตัวอยู่บ้านเนาะอย่าออกไปไหนกัน ก็เลยจะส่งผลไม้ไปให้เพื่อนกินนะคะ เป็นผลไม้ปลอดสารจากสวนของเรานะคะ ปลูกกันคละๆกันไป โควิดเราก็ไม่ค่อยอดเท่าไหร่นะ เพราะสวนของเรามีครบเกือบทุกอย่างเลย เดี๋ยวเพื่อนๆดูสวนหลังบ้าน รกนิดนึงนะคะ คลึ้มไปด้วยต้นไม้
ไม่ว่าง
อันนี้ก็จะมี
ตัวกัดตัว
ละมุดนะคะ ละมุด แก่เต็มเลย แล้วก็หล่นทิ้งเต็มเลย นี่ หล่น แต่ไม่เป็นไรค่ะ นกก็กินบ้างอะไรบ้าง เนี่ยดก เนี่ยสุกแล้วนะ เนี่ย เห็นไหมคะ สุกแล้ว อู้ยุงเยอะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปที่ต้นมะม่วงนะคะ ขอไฟค่ะ เสียงดัง นี่เพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อวานก่อนนะคะ แล้วก็ฝนตก หล่น ลูกนี้ไม่ค่อยสวยนะ แตกแล้ว เดี๋ยววางไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวหล่นใส่หัว เนี่ยลูกใหญ่มากเลยค่ะสวยด้วย ซูโม่ไม่ยุ่งนะครับ เริ่มเมื่อยคอแล้วนะคะ เริ่มจะพอละ ได้เยอะแล้วนะ เนี่ยเห็นไหม
ไม่ถ้าไม่สอยเราก็ไม่ได้กินไงเราก็สอยเราก็
สวยจังเลย ทีแรกนะคะ นึกว่าเขาลูกไม่ดกเนาะ สุกหล่นลงมาเป็น 2-3 อาทิตย์แล้วนะคะ แล้วก็เก็บแบ่งเพื่อนบ้าน แล้วก็ ทิ้งบ้างอะไรบ้าง จะส่งไปกรุงเทพนะคะ พรุ่งนี้ก็น่าจะถึงเนาะ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยค่ะ กองไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาสอยกันต่อมากเลยอะ มะม่วงอกร่องดูไม่ยากนะคะ เวลาเขาแก่จัดดูยังไงก็สีจะนวลๆแบบนี้นะคะ นี่ คือลูกเนี่ยแก่จัดมากแล้วพร้อมที่จะสุกแล้วก็พร้อมที่จะหล่นลงมานะคะ แต่ถ้าเขียวๆยังไม่ค่อยนวลแบบนี้ก็ยังไม่ได้แก่จัดเนาะ จะส่งให้เพื่อนก็ต้องส่งเลือกส่งที่ลูกสวยๆแบบนี้อุ้ยยุงเยอะยัง อันนี้สุกงอมแล้วนะคะ หล่นจากต้น เนี่ยลูกดิบเนื้อดิบๆเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่แก่จัดแล้วก็ ปล่อยแล้วร่วงลงมานะคะ เนื้อเริ่มเหลือง แต่ว่าอร่อยแล้วนะคะ เนี่ยกินดิบๆได้เลยแบบเนี้ย กรอบ แล้วก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆมันๆนิดนึง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ฐานิตแม่บ้านพอเพียงด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ